สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนจ้า
นะครับพี่น้อง พ่อศัตรูผมเลย พี่น้อง้
โอ พี่น้องตัวบักใหญ่เลย
ไหลโอ้ติดปลาไหล
ปลาไหลไป
เอ้ย งูนี่กินปลาไหลเห็นบ่
เอ้ยพี่น้องโอ้ยคนจริงมาลุกมา สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนจ้า
นะครับพี่น้อง พ่อศัตรูผมเลย
เพิ่นใส่เบ็ดได้กบ
ตัวบักไงพี่น้องผมก็นึกว่ามันปลาคอ แม่ดึงยาออกก่อนนะ ดึงยาสองมือเยอะไปดึงเบ็ดดิ จับกบก่อน พี่น้อง้
โอ พี่น้องตัวบักใหญ่เลย
เอ้ยผมว่ามันป่าผมโดดเจ็บตายวันนึงพี่น้อง
บ่ได้ถ่ายตอนเต้นให้เบิ่ง
นี่กบใหญ่บ่แม่
กบตัวบักใหญ่เลย
เฮ้ย
พี่น้อง ใส่เบ็ดได้กบเบ็ดปลาได้กบโอ้ยตัวบักใหญ่เลย
มันกินไอ้หวก เอ้ยเบิ่งไกลๆดูแม่ จับไว้ยื้อซื้อ นี่พี่น้อง
ได้กบตัวใหญ่ บ่ได้ของยาน
ผมสั่นนะเศร้าอยู่พี่น้อง
เอาออกวิธีใดล่ะบัดหักขาเขาเนาะ
บ่ต้องแล้วแต่แม่แหละ <coughs> บ่ต้องปลดมันดอกแม่ อ๋อเห็นเบ็ดอยู่บ่
เห็นอยู่
เฮ้ยพี่น้องทำ
ไปเบิ่งคืองับไปดีกว่าบาททุกพะโลแท้
แม่ท้องบ่มาเนี่ยเว้าซื่อจบเลย เรียนหนีเลยบ่เอา
เอาเพิ่นคืองับไปดีแท้ อุ้ย เพิ่นออกวิธีใดนี่
เอาเนี่ยเอาใส่ถุงเลยแม่ ใส่ถุงทั้งเบ็ดเลย
ถุงไหนถุงไหน
ถุงใดก็ได้
ถุงไหนเอามาให้พ่อ
นั่นแหละพี่น้อง ตัวบักใหญ่ โอ้ยสั่นท่านจะเศร้าอยู่
ว่ามันได้ปลาคอใหญ่
เลียนถอยหลังว่ามันอัตโนมัติเลยวันหนึ่งพี่น้องป๊อดกบใหญ่
ที่แท้ได้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
โอเคสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้มายามเบ็ดแม่ท้องบ่ได้มาใส่น้ำมื้อวานนี่เพิ่นไปหน้าไปหยังอยู่ ตอนนี้มายามยามคืนก็บ่ได้มายามพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าฝนมันลิ่นตลอด
ตากข้าว จ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งติดตามต่อไปครับพี่น้อง ผมว่ามันป่า
ได้กบตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ถุงกบไว้นี่ล่ะ
อ๋อใส่เบ็ดป้อมป่ะ
หย่อน ผมบ่รู้ว่ามันดึงบ่ดึง เดี๋ยวนี้ผมต้องไปใส่ผมหาอยู่
อ๋อ กบป่ะ
บ่ แสดงว่าซุมนั้นมัน เดี๋ยว
มาแล้ว ได้ปลาเข็ง
คือ น้ำทงหน้าเนี่ย ถ้าเฮามายามยามคืนน่ะเขาเจ้าว่ามันได้แต่ถ้าใส่จั่งซี้มันบ่ได้ดอกผมเลยลองใส่เบิ่งซื่อๆพี่น้อง
อืม
ใส่เบิ่งว่า เพิ่นสิกินจั่งใด แต่ที่ยามเว็นที่ผมมาใส่อะมันก็กินติดอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าปลาข่อก็สิมีแต่รุ่นแบบโปรตีนโปรมือรุ่นกำลังงามนี่ล่ะ แต่ว่า นั่นเห็นบ่มันสิหลุดเลย
นั่นนั่นนั่นหลุดเลย <laughs>
คล้ายๆว่าถ้ามันดิ้นอีกสักพักมันก็หลุดแต่ว่ามื้อส่งเพิ่นก็สิเมื่อยแน่ล่ะ ช่วงนี้ปลามันขึ้นเทิงอยู่
เสียงปลาบ่อนอยู่ใน
เนี่ย เขาจะว่าปลามันเริ่มขึ้นเทิงแล้วว่าซั่น มันเริ่มขึ้น ดึงของนั่นของนี่หลุดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีฟ้าวอีฟ้าวอีฟ้าว โอ้ปลาคอปลาคอปลาคอ
นี่ปลาส่วนมากสิรุ่นนี้พี่น้องที่มันขึ้นมาเนี่ย
อืม
นี่ครับ ผมลองใส่เบิ่งแต่ว่าเนี่ยถือว่าโชคดีมันกินเลิก มันกินเลิกจังสิโอเคอยู่ นี่ พี่น้อง ถ้ามันกินเลิกก็โอเคแต่ว่าถ้ามันกินบ่เลิกมันก็คือจังยามเช้ามาก็หลุดหมด แล้วก็สิได้รู้ว่า ปลามันขึ้นยังแต่ว่าถ้าทางเจ้าของนาหยังเขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าว่ามันขึ้นแล้วล่ะว่าซั่น เขาเจ้าก็บ่แพงดอก เจ้าของนาก็ดีๆนะมื้อนี้พี่น้อง
เสียงปลาบอน เดี๋ยวไปว่าท่านใดไปว่าท่าน โอ้
ครับพี่น้อง
ตายเกือบสมอเกือบสมอ
ติดละติดละ มึงอยู่บ่ อยู่
เอา
พอเดี๋ยว จับบ่ได้เด้อนี่ นี่พี่น้อง่
นี มาอีกแล้วพี่น้อง
กำลังงามรุ่นจังซี่นี่ติดคัก นี่ส่วนมากสิรุ่นจังซี่นี่เห็นว่ามันติดคัก
เอ้ย บ่ได้เอาแนวสิกล่องมานำ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นสิติดคักนี่ติดจังซี่ นี่ส่วนมากสิรุ่นจังซี่หลายช่วงนี้แต่ว่าตัวใหญ่เนี่ย ถ้าเฮามาช้ามันก็ขาดหมดละ นี่คือใส่ไว้แต่มื้อวาน มาเบิ่งยามเช้ากันตัวฟุกอ่ะ นี่
จ้าบัดนี้หาเบ็ดปลอมเพิ่นว่าเบ็ดปลอมเพิ่นเสีย หาพ้อบ่ เบ็ดปลอมเพิ่นเสียกำลังย่างหาเบ็ดปลอมอยู่เพิ่นใส่ไว้ ปลาดึงไปไสบ่ เห็นบ่
ตัวนี้สิหาย
อันนี้ยามขึ้นเบิ่งไป
บ่
มันคือจั่งเป็นไผ่ไม่มีฟองน้ำซั่นเดะ
มันหายอยู่ แต่ทีนี้วงนี้ตัวนึงหาย <laughs> มันสิดึงได้อยู่อะปอมจังซี่
ดึงมันก็บ่จม มันสิหลีอยู่นำหมู่นั่นติ นั่นเด้แม่นบ่
บ่
นั่นไหม
แดงสีขาว
เอาไว้ซื้อใด
นี่นะ
บ้า คือสิ
เขาก็ขีดไว้ที่ อยู่เยื้องๆกันเองที่ อยู่เยื้องกันจังซี่
คือสิบ่เห็น
นี่อันนี้อันนี้นี่ มันบ่น่าจมเด้เนาะ
บ่นะมันดึงไปมันก็ต้อง
1 2 3 7 8 9 10 11 12นี่มันสิหายอันนึง
เหลียวเห็นตัวขาวๆ
มันสมมี13อัน นี่แหละมันต้องหายอยู่นี่ล่ะนี่
มาเบิ่งอันนี้ดูนี่มันเป็นฟองน้ำอยู่นี่
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
แม่เห็นแล้วเปิดกล้องเลย
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วแล้วมันคือเป็นจังซั่น ติดบ่พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
คือเหลียวเห็น
มันน้ำใสโอ้ติดปลาไหล
ปลาไหลไป
เอ้ย
ตายติ
เอ้ย
เว้ยเจ้าว่าเน่า เจ้าว่าเปียเบิด อีหยังน่ะ เว้ย เว้ยสิไปหาแม่
บ่เหลือบ่ได้ซิดมันขาด
มันมาหาแม่นะ
เอ้ยสะพอมันตายพี่น้อง
งูติ เอองูอีหยังนั่นงูก็ตายพร้อมติ
งูหยังพ่อ
เอ้ยพี่น้องโอ้ยคนยิงมาลุกมาเด้อคนเอ้ย
งูนี่กินปลาไหลแม่นบ่
เออพูดอ่ะ
แม่น มันมีพิษบ่
บ่ต้องเอาเบ็ดเลยพุ่นโยนลงไปเลยคนน่ะ
มันตายเด้พ่อ
ปลาไหลก็ตายงูก็ตายถิ่มไปเลยพุ่นเอาสิดลงไปเลิกๆพุ่น
เดี๋ยว
โอ้ยคนชิงลุก
ตายตายตาย
ตายไปแล้ว
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิไปกดเอา
เอ้ยเอาถิ่มเลย อย่าไปบายมัน นี่มาเบิ่งอันนี้ด้วยมันเป็นฟองน้ำนี่ โอ้มาเด้อคนเด้อคนยิงลูกท่านเศร้าอยู่
ผมว่าอยู่เบ็ดผมก็ไปจังซั่น เอา พี่น้อง
ห่วยห่วยห่วย <laughs> ผู้หนึ่งอย่าหนังถือมาไก่อยู่ โอ้ยตัวนี้บ่ยังเลย
เอา ลาพี่ลาน้องไป นี่ครับเบ็ดปลอมเอาทดลองใส่มันเป็นเหยื่อปลาหมึก แต่นอกนั้นหล่อนหมดเลย
ดีใจเบิดว่าแม่นได้ปลาไหลตัวบักใหญ่
เอา ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ยามเบ็ดเนาะ ก็พอกบก็ได้ปลาก็ได้ทุกชนิดแล้วพี่น้อง
จ้ะ
นี่พี่น้อง
ไม่ไหล แม่ท้องบ่กล้าเข้าใกล้เด้อพี่น้อง ขนคิงลุก
ได้ทั้งกบทั้งงูทั้งปลาไหล ทั้งปลาทุกอย่าง นี่ ผมเลยว่าเพิ่นมากินอ๋อเพิ่นกินปลาไหลซั่นพอว่างูนี่เพิ่นกินปลาไหล พี่น้อง
ตัวลายๆแต่ว่าหางมันเพิ่นเอิ้นงูสองหัวบัดน่ะ
ครับแต่ว่าผม
นั่นข้างนั้นเป็นหางหรือเป็นหัวนั่น
สิแม่นหัวแหละคือจังหัวเพิ่น
หัวนี่ เออ
เดี๋ยวผมก็สิ ทำลายมันเพราะว่ามันตายแล้วตายทั้งสองเลย นี่ครับ สำหรับเช้านี้ก็ ถิ่นฐานมาเกิดของพ่อปอมแม่ท้องนี่ได้ลาพี่ลาน้องแค่นี้เด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ